ขึ้นรถขนส่งเรียบร้อยจ้า หางตัดหญ้าใหม่ LCS นะคะ ตัวนี้ขนาดหนึ่งเมตรเป็นรุ่นใหม่นะ หัวใหญ่พร้อมยอยสลิปคลัตช์ค่ะ ปลายทางหนองม่วงไข่ที่จังหวัดแพร่นะคะ ขึ้นรถขนส่งเรียบร้อย เตรียมเดินทางจะส่งสินค้ากันค่ะ โครงสร้างเหล็กหนา หัวเกียร์ใหญ่ ยอยสลิปคลัตช์นะคะ กับหางตัดหญ้า LCS ค่ะ นี่ค่ะ เตรียมจะส่งกันนะคะที่จังหวัดแพร่ ขอบพระคุณคุณอาสมเกียรติและครอบครัวมากๆค่ะ ไว้วางใจโอนจองสินค้าเมื่อช่วงเช้านะคะ ช่วงบ่ายๆรอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลยนะ อุปกรณ์ใหม่สามารถจองจบกลางอากาศได้นะคะ โอนจองสินค้าบางส่วนแล้วก็ส่วนที่เหลือเก็บหน้าบ้านนะคะ ท่านใดมองหาหางตัดหญ้าใหม่ก็สอบถามสั่งซื้อที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง หก สี่ ศูนย์ ได้เลยนะ ขอบพระคุณค่ะ